สวัสดีทุกคนครับสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 2 นะครับ จริงๆแล้ว EP ที่2เนี่ยจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาการสอนแล้วนะครับ แต่ว่ามีสมาชิกหลายๆคนนะครับ ถามผมก็มานะครับว่าผมใช้โบรกอะไร โบรกไหนดีไม่ดีให้แนะนำนะครับ เนื่องจากหลายๆคนเห็นบางโบรกนะครับที่มีดราม่าในกลุ่มนะ คลิปตอนนี้ที่ผมอัดก็ช่วงประมาณธันวานะครับ ทุกคนก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับว่าดราม่าในกลุ่มที่โบรกแต่ละโบรกเกิด slippage กิน SL ครับ ไม่ยอมจ่ายเปิดแท่งมา slippage แท่งเดียวนะครับ ขึ้นลงภายในไม่กี่วิ 5,000 จุด 10,000 จุดอะไรแบบนี้ครับทำให้หลายคนพอร์ตแตกโดยไม่รู้ตัวครับ และก็มีคนชอบมาถามผมว่าถ้าจะย้ายโบรกจะไปโบรกไหนดีโบรกไหนแบบมั่นใจได้ถอนไวเทรดกราฟเสถียรนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาทำ EP 2 สั้นๆ แล้วกันก่อนจะเข้าสู่การสอนนะ ก็จะมาแนะนำโบรกแล้วกันที่ผมใช้อยู่นะครับ และผมใช้มานานมากๆนะ ถ้าใครอยู่ในกลุ่มผมมาหลายปีจะรู้ว่าผมใช้อยู่แต่โบรกนี้โบรกเดียวนะครับ ใช้มาก็น่าจะประมาณ 10-12 ปีนะครับ ประมาณนี้นะ แต่ว่าโบรกเนี้ยเปิดมา 17 ปีนะครับ ปีหน้าจะเข้าสู่ปีที่ 18 นะ เพราะงั้นไม่ต้องห่วงครับ ถ้าอะไรที่มันดีอ่ะ มั่นใจที่ผมพูดได้เลยว่ามันดีจริงๆครับ เพราะถ้าไม่ดีอ่ะผมไม่เอาเงินผมเข้าไปอยู่แน่นอน หลายๆคนก็น่าจะรู้ว่าพอร์ตผมมาใหญ่ขนาดไหนในกลุ่มนะ ผมไม่เอาเงินผมเข้าไปเสี่ยงกับโบรกที่มันไม่ดีแน่นอน ผมต้องเลือกสิ่งดีๆที่สุดอ่ะให้กับตัวผมเองอยู่แล้วครับ ก่อนที่จะพูดถึงรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกก่อนว่าทำไมผมถึงชอบ Weltrade นะครับ เหตุผลหลักๆเลยนะครับ ที่ผมชอบ Weltrade นะ อย่างแรกเลยก็คือ กราฟมันเสถียรมากๆครับ เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันว่ามันเสถียรยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูกราฟของ Weltrade กันนะครับ อันนี้คือกราฟ real time นะครับ ถ้าใครที่เทรดอยู่ช่วงนี้ครับพฤศจิกายนธันวาครับ ทุกคนน่าจะเห็นกันดีนะว่าในกลุ่มต่างๆครับ ผมไม่ขอเอ่ยว่าโบรกไหนว่ากลุ่มไหนนะ เพราะเดี๋ยวมันไปพาดพิงใคร แต่ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเห็นกันอยู่แล้วว่า หลายๆโบรกเกิด slippage กัน slippage ก็คือแท่งที่มันแบบ มันวิ่งขึ้นลงอะแท่งเดียวนะครับ ยาวๆภายใน 1-5 วินาทีนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ก็คือสมมุติ ราคาตรงนี้นะครับ มันวิ่งขึ้นแบบนี้ วิหนึ่งนะ แล้วก็วิ่งลงกลับมาอย่างนี้เลย แบบนี้ครับ เขาเรียกว่า slippage TP ก็ไม่โดนนะครับ คุณตั้ง TP ไว้ก็ไม่โดน ถ้าคุณโดน SL โบรกไม่เคลมให้นะครับ เขาเรียกว่าการผันผวนของตลาด สิ่งนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะ ทุกคนลองคิดดูนะ ถ้าทุกคนนะปั้นพอร์ตจนแบบพอร์ตโตและสามารถเลี้ยงอาชีพตัวเองได้อะสมมติปั้นจาก 1,000 ดอลไป 5,000 ดอลไป 10,000 ดอลแล้วก็มีรายได้ถอนใช้วันละ 300-500 บาทอะไรเงี้ยทุกวันนะเป็นรายได้หลักอะ ถ้าทุกคนเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วพอร์ตแตกอะ คือความฝันของทุกคนคือมันจะจบทันทีนะครับ มันเหมือนนับศูนย์ใหม่นะ บางคนล้มได้เลยนะ เพราะงั้นนะครับ อย่ารอให้มันเกิดกับตัวคุณนะครับ ใครที่ชอบเข้าไม้ overtrade ทิ้งไว้ข้ามคืนและเจอแบบนี้ผมบอกเลยว่าหมดตัวได้เลยนะ คุณต้องเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองครับต้องป้องกันพอร์ตตัวเองไว้ก่อน ไม่ใช่ว่าเลือกที่ไหนเล่นที่ไหนก็ได้แล้วมันเกิดแบบนี้ คุณหมดไม่รู้ตัวนะ ในกราฟนี้ผมจะไม่มี slippage ให้ดูนะ เพราะว่า Weltrade มันกราฟมันเสถียรมากๆ มันนิ่งมากๆ มันเลยจะไม่มีพวกแท่ง slippage ให้ทุกคนได้ดูกัน แต่ผมจะให้ดูความนิ่งของมันนะ เดี๋ยวเราย้อนไปตั้งแต่ช่วงนี้เลย 2001 ตอนนี้ราคา 2021 ดอลลาร์นะครับ เราย้อนไปดูนะ เนี่ยย้อนไปได้เลย ทุกคนจะไม่เห็นแท่งที่มันเป็น slippage เลย ย้อนยาวๆไปได้จนประมาณ 1,600 1,700 1,200 ย้อนได้หมดกี่ปีกี่ชาติก็ย้อนได้ครับ มันไม่มี slippage เลย เห็นไหมมันไม่มีแท่งแบบ slippage เลย มันมีแต่แท่งปกตินะครับ เพราะงั้นที่ผมบอกว่ากราฟเสถียรอะที่ผมเลือกที่นี่เพราะอะไร คือพอร์ตผมใหญ่ไงผมมันจะไปเล่นแบบโบรกไหนก็ได้ก็ไม่ได้นะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าโบรกนั้นมั่นคงแค่ไหน เราจะไปเล่นกราฟที่แบบ over มาก โดนโกงกราฟมากเปิดออเดอร์ไม่ได้ ปิดออเดอร์ไม่ได้แบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ คือหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะมีบางโบรกที่เวลากราฟมีข่าวหรือว่าเวลากราฟวิ่งแรงอ่ะมันจะปิดเปิดออเดอร์ไม่ได้เป็นโบรกดังโบรกหนึ่งอ่ะผมไม่พูดชื่อหรอกแต่ว่าผมคิดว่าทุกคนรู้ แล้วเวลาแบบ เราคิดว่ามันเปิดไม่ได้แต่เรารีบเล่นนะครับ เรารีบกดรัวๆไม้มันจะมารัวๆเป็นแบบ 10-20 ไม้เลย แตกกันมาเยอะแล้วนะครับเหตุการณ์แบบนั้น ข้อนี้ครับคือข้อแรกที่ผมชอบที่สุดของ Weltrade นะครับ ถ้าใครเคยเทรดอยู่แล้วใครใช้อยู่แล้วในกลุ่มจะรู้ว่ากราฟมันเสถียรจริงๆ ไม่มีค้างไม่มี slippage ใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้คือข้อแรกที่ผมชอบนะ ข้อต่อมาครับ มันมีโปรโมชั่นที่เยอะครับ เช่นพื้นฐานก็เลยนะ Astro Card ครับ ฝาก 100 ดอลนะครับ จะได้เปิดการ์ด1รอบ ซึ่งการเปิดการ์ด1รอบครับ จะมีโบนัสนะครับ สุ่มตั้งแต่ 15 ดอลนะครับ ไปจนถึง 100 200 ดอลนะครับ ใครโชคดีก็ได้ 100 200 ดอลก็มีครับ 500 ดอลก็มีนะ แต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วครับ มันจะได้ประมาณ 20-30 ดอลนะครับ ต่อการเปิด1ครั้งนะครับ คือถ้าทุกคนนะครับ ฝาก 1,000 ดอลก็ได้เปิด 10 รอบนะครับ 10 รอบลองคิดดูง่ายๆนะอ่ะ10 รอบเราได้รอบละ30 ดอล10 รอบได้ 300 ดอลนะครับ เท่ากับว่าคุณได้โบนัส 300 ดอลในการฝาก 1,000 นะครับ และที่มันพิเศษสุดๆนะ คืออะไรรู้ไหมมันไม่มีเงื่อนไขในการถอนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ต้องทำ turn ไม่ต้องทำรอบ ไม่ต้องทำหลอดอะไรทั้งสิ้นนะครับ มีอยู่เงื่อนไขเดียวก็คือเวลาเราถอนนะครับ โบนัสมันจะตัดแค่นั้นจบ ยกตัวอย่างก็เหมือนคุณฝากเงินเข้าไป 1,000 ดอลนะครับ เขาให้คุณยืมอีก 300 ดอลนะคุณว่าคุ้มไหมอะโดยที่คุณไม่ต้องเสียดอกเบี้ยใดทั้งสิ้นเลย อันนี้แหละครับคือข้อดีของ Weltrade มันมีโบนัสเยอะครับ และโบนัสนะครับสามารถใช้ทนกราฟได้นะครับ เพิ่ม Margin เพิ่ม Equity ด้วยนะครับ คือใช้เหมือนเงินจริงได้หมดทนกราฟได้หมดครับ อันนี้แหละครับคือข้อดีของ Weltrade นะครับ มันมีโบนัสให้ตลอดให้เยอะแล้วก็มีโปรเยอะนะครับ มีโปร iPhone แจกทุกปีครับ มี Trade to Win นะครับ คล้ายๆสลากออมสินนะครับ แต่ว่าเราเทรดไปครบ2หลอดมันก็จะสุ่มแจกเงินรางวัลตลอดนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องโบนัสคร่าวๆแล้วกันนะข้อที่ 3 ที่ผมจะพูดนะก็คือ rate ฝากถอนเงินเนี่ยตามโปรโมชั่นนะครับ คือในโบรกอื่นนะครับ มันจะมี rate ขึ้นลงถูกไหม ถ้าใครเคยเทรดหลายๆโบรกครับ คือ Weltrade ก็มีนะครับ rate ขึ้นลง เช่นเราฝากตอนนี้35 ดอล เดือนหน้ามันลงเหลือ32 ดอลอะไรอย่างเงี้ย เดือนหน้าขึ้นไป38 ดอลเท่ากับเรามีผลต่อ rate ขึ้นลงเหมือนเราแลกเงินตาม SuperRich อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้า rate ตกเราขาดทุน แต่ถ้า rate เพิ่มเรากำไร อันนี้ไม่รวมกำไรในการเทรดนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ชอบ rate แลกเปลี่ยนนะครับ คือไม่ชอบให้มันมี rate ขึ้น rate ลงอะไรแบบเนี้ย ให้มัน fix rate อยู่กับที่นะ Weltrade มันมีโปรนี้นะครับ คือเพื่อนๆสามารถ fix rate ได้เลยนะ fix rate ก็คือ rate ฝาก rate ถอนอยู่ rate เดียวเลยนะครับ ก็คือ 20 บาทนะครับ ต่อดอลลาร์ ก็จะเป็นอันนี้นะครับ เพราะงั้นสำหรับใครที่กังวลว่าฝากไปตอนนี้30 35 ปีหน้ามันจะลงเหลือ 32ไหมกลัวดอลลาร์ลงอะไรเงี้ย ผมแนะนำให้เลือก rate นี้เพราะว่ามันจะ fix ที่ 20 หมดเลยทั้งฝากและถอนนะ ทุกคนจะได้โฟกัสแต่การเทรดไม่ต้องกังวลนะครับว่า rate มันจะขึ้นหรือ rate มันจะลงนะ อันนี้ก็เป็นอีกโปรหนึ่งที่ดีนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะไล่ไปไวๆนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในส่วนการสอนนะ แต่ว่าคนถามมาเยอะ ผมก็อยากแนะนำให้ใช้สิ่งที่ผมใช้แล้ว ผมรู้สึกว่ามันดีนะ ต่อมาก็เป็นเรื่องของโบนัสเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเป็นโบนัส 100%นะครับ ฝากขั้นต่ำคือ 200 ดอลนะครับ 200 ดอลนะ ได้โบนัส 200 ดอลเต็มเหมือนกัน แล้วก็ฝาก 10,000 ดอลนะครับ ก็ได้ 10,000 ดอลนะครับ ได้สูงสุด 10,000 ดอลลาร์นะครับสำหรับโบนัสนี้นะ คือถ้าคุณฝาก 10,000 ดอลนะครับ คุณก็ได้โบนัสกลับมา 10,000 ดอลเหมือนกัน แต่ว่าโบนัสตัวนี้มันจะมีเงื่อนไขนิดนึง คือมันต้องทำหลอตนะครับ ผมแนะนำสำหรับคนที่ต้องการปั้นยาวๆครับ ไม่ต้องการแบบเทรดแล้วกำไรแล้วก็ถอนเลย ปั้นยาวๆไปเลย 2 ปี 3 ปี 4 ปี ผมบอกเลยว่าโปรเนี้ยคุ้มมาก ใครอยู่ในกลุ่มอยู่หน้าเพจมานานจะเคยเห็นว่าผมเคยลงนะครับ หลายๆคนที่ใช้โบนัสนะครับ ปั้นจากหลักพันเนี่ยไปแสนดอลมีหลายคนนะครับ แล้วก็มีคนหนึ่งที่ peak สุดๆนะครับ ที่ผมเคยลงสถิติไว้หน้าเพจนะ ใช้โบนัสพวกนี้แหละ ปั้นจาก 5,000 ดอลนะครับ ไป 1.5 ล้านดอลลาร์นะ คุณคิดดูนะว่าแบบโบนัสมันดีแค่ไหนนะครับ แต่เขาปั้นนานนะครับ 3-4 ปี 5 ปีนะ ถ้าใครเป็นสายปั้นยาวๆ ออมยาวๆ แล้วแบบค่อยถอนใช้ก้อนเดียวเลย ผมแนะนำเลยครับโปร 100% ถ้าใครจะสมัครโปรไหนมาบอกผมก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะให้ partner ผมไปนะ มันจะได้โบนัสเยอะแล้วก็ได้สิทธิพิเศษหลายๆอย่างนะครับ ให้ทักมาหน้าเพจแล้วกัน หรือว่าทักมาใน inbox ผมได้นะครับ ทีนี้มาต่อเรื่องเงินปันผลจากหลักประกันนะ อันนี้เป็นโปรใหม่ของปีนี้นะ สรุปง่ายๆแล้วกันคือ ระหว่างที่เราเทรดนะครับ ทุกสัปดาห์เราจะได้ปันผลกลับมานะครับ ปันผลก็คือเนี่ยพอร์ตไมโครได้ 10% พรีเมียม 20 โปร 15% นะ แต่ว่าบัญชีที่ใช้เนี่ยครับต้องเป็นบัญชีที่เสียค่า swap นะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากเสีย swap อยากใช้ฟรี swap นะ ก็ไม่ต้องรับโปรนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นวิธีการคิดคำนวณนะครับ ก็มากดเข้าดูกันได้ อันสุดท้ายครับ อันนี้จะเป็นเหมือน quest เล็กๆแล้วกันให้เล่นขำๆนะครับ เป็น Whale Box นะครับ ก็จะมีการแจกรางวัลนะครับ เมื่อทำภารกิจเสร็จอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งรางวัลที่แจกเยอะที่สุดก็เป็น10,000 ดอลลาร์นะครับ ในนี้มันจะกดดูไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวใครสมัครแล้วก็ลองเข้าไปเล่นดู มันจะมีให้เล่นทำภารกิจเนี่ยแหละ ก็ทำตาม quest มันไปนะ หลักๆเรื่องโปรโมชั่นก็จะประมาณนี้นะ ที่ผมมาพูดให้ฟัง ทีนี้ผมจะพูดถึงเหตุผลข้อที่2นะว่าทำไมผมถึงชอบ Weltrade ข้อที่ 2 ก็คือมันถอนไวมากๆนะครับ ผมกล้าพูดเลยว่ามันถอนไวกว่า Exness อีก เป็นโบรกเกอร์ที่ผมว่าเวลาถอนแบบต่ำสุดในไทยตอนนี้แล้ว ถ้าคนไม่ได้ถอนเยอะมากจริงๆนะครับ 5 นาที 10 นาทีเงินเข้าเลยนะ ถอนบัญชีไทยนะครับ และข้อดีที่สุดของมันนะครับ มันสามารถถอนจากบัญชีเทรดเนี่ยไป Binance ได้ไปคริปโตกระเป๋าของคุณได้นะ ข้อนี้เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากให้เงินเข้าบัญชีธนาคาร ก็สามารถถอนเข้าไป Binance ได้ ทีนี้มาดูข้อสุดท้ายนะครับ ที่ผมชอบมากๆนะ ก็คือ spread มันต่ำมากๆครับ ถ้าคุณเปิดบัญชี Pro นะ บัญชี Pro ขั้นต่ำก็ 100 ดอลนะครับ 100 ดอลนะครับ spread ทองคำอยู่ที่ประมาณ 7 ถึง 15 นะครับ ถ้าตลาดเปิดหมดแล้วนะครับ มีการเทรดกันเยอะนะ spread จะวิ่งต่ำมาก แต่ถ้าทั่วๆไปเช้าอยู่ตลาดจะไม่เปิดก็จะวิ่ง 15 ถึง 20 ประมาณนี้นะ และข้อดีของมันก็คือมันฟรี swap นะครับ ซึ่งโบรกอื่นๆไม่มีนะครับ ถ้าเป็นโบรกที่ฟรี swap ต้องเป็นบัญชีของมุสลิมนะครับ ถึงจะได้ฟรี swap นะ แต่ว่า Weltrade มีฟรี swap ให้ครับ อีกข้อหนึ่งก็คือมันมีปันผลเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้ เห็นไหมปันผล 15%นะครับ คือเทรดคุณจะได้เงินกลับมา 15%แต่ว่าต้องเป็นบัญชีที่เสีย swap นะครับ และข้อสุดท้ายครับ ไม่เสียค่าคอมมิชชั่นนะ ฟรี swap นะ spread ต่ำแล้วก็ไม่เสียค่าคอมมิชชั่นในการเปิดออเดอร์ปิดออเดอร์ครับ เท่ากับว่าคุณเทรดยังไงก็ไม่เสียค่าคอมครับ ถือออเดอร์ข้ามคืนจะกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็ไม่เสียค่า swap นะครับ เห็นไหมล่ะว่ามันดีขนาดไหน ถ้าคุณเลือกโบรกดีนะครับ โอกาสที่คุณจะกำไรเทรดง่ายฟ้าง่าย มีสูงนะครับ สูงมากๆนะ มันจะช่วยทำให้การเทรดของคุณสำเร็จมากยิ่งขึ้นครับ อันนี้ก็เป็นประเภทของบัญชีคร่าวๆนะ ถ้าใครมีทุนเยอะๆหน่อยอ่ะ ผมบอกให้เลยว่าเลือก Pro ไปเลยครับ เหมาะที่สุด อ่ะทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องความปลอดภัยกันบ้างนะครับ ความปลอดภัยของ Weltrade นะครับ เวลาเราสมัครแล้วเขาจะมีการ KYC นะ ก็คือให้เราส่งบัตรประชาชนไปสแกนนะครับ เป็น KYC ยืนยันตัวตนนะ อันนี้คือขั้นที่ 1 นะครับ ขั้นที่ 2 คือเขาจะมีทีมงานนะครับ โทรมา FaceTime ให้เราถือบัตรประชาชนถ่ายนะ มันเป็นกฎหมายสากลของโลกนะครับ ตอนนี้ของตลาด Forex นะครับ คือให้มีการ KYC นะครับ ยืนยันตัวตน แต่อันนี้มันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งคือเวลาที่คุณเทรดนะครับ หรือว่าบัญชีคุณโดนแฮ็กนะ เช่นบัญชีคุณโดนคนอื่นแฮ็กไป Facebook อะไรอย่างเงี้ย คนอื่นจะไม่สามารถถอนเงินเข้าบัญชีของเขาได้นะครับ ซึ่งการถอนเขาจะล็อกบัญชีแค่ชื่อคุณบัญชีเดียวนะ ถ้าไม่ใช่ชื่อคุณมันจะถอนไม่ได้ เพราะงั้นครับ อันนี้คือข้อดีของการ KYC นะ มันปลอดภัยมากๆ ใน Weltrade นะครับ จะมีบัญชีดิจิตอลนะครับ เป็นบัญชีที่ไว้เทรดพวกคริปโตเคอเรนซีนะ บิตคอย ETH อะไรพวกนี้นะครับ หลายๆเหรียญนะ และผมบอกเลยว่าเป็นโบรกเกอร์ที่เทรด crypto ดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามันไม่มีค่าคอมมิชชั่นเลยศูนย์คอมมิชชั่นนะ และอีกอย่างก็คือ spread มันต่ำกว่าโบรกอื่นๆ หลายเท่านะครับ หลายเท่านะ ลองไปเทียบดูได้ ใครไม่เชื่อ ลองสมัครแล้วไปเทียบดูได้นะครับ อันนี้คือที่ผมพูดให้ฟังคร่าวๆนะ ต่อมาครับ มันเปิดมามากกว่า 17 ปีนะ 17 ปีแน่นอน เพราะว่าผมใช้มาก็ 10 12 ปีแล้วนะครับ เรื่องการถอนไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าผมถอนไปมากกว่า 1 ล้านดอลลาร์นะ ไม่เคยมีปัญหา ไม่เคยติดอะไรเลย เพราะงั้นนะผมกล้าพูดเลยว่าเรื่องการถอนผมไม่เคยมีปัญหาเลยสักครั้งเดียวนะครับโบรกในไทยตอนนี้ครับเปิดมาเยอะมากๆนะครับโบรกไหนโบรกไหนมั่วไปหมดนะครับ การเลือกโบรกก็เลือกให้ดีๆนะครับถ้าโบรกเปิดมาไม่นานไม่มีใบอนุญาตนะครับ ผมบอกเลยว่าเสี่ยงนะครับเสี่ยงที่คุณจะโดนโกงเยอะมากๆอย่างแรกเลยคุณเลือกโบรกที่มันเปิดมาอย่างยาวนานอยู่ในตลาดมาอย่างยาวนานนะครับข้อแรกเลยครับเราจะรู้ได้เลยว่าการเงินของเขามั่นคงนะครับมั่นคงนะทำให้เราเทรดและรู้สึกปลอดภัยเหมือนธนาคารนะครับธนาคารที่เปิดปีแรกคุณกล้าไปฝากเงินไหมคุณก็คงไม่กล้าใช่ไหมแต่ถ้าธนาคารอย่างกสิกรอย่างไทยพาณิชย์ที่เปิดมา50ปี100ปีเป็นรุ่นๆแล้วอย่างเงี้ยเห็นไหมว่าคุณเชื่อถือได้เลยว่ามันปลอดภัยมีไม่กี่โบรกนะครับที่เปิดมาในตลาดไทยได้แบบยาวนานแบบนี้นะครับ17ปีไม่น้อยนะครับผมกล้าพูดเลยว่ามันเป็นโบรกเดียวที่อยู่มายาวนานจริงแต่ผมเริ่มหัดเทรดแรกๆเลยผ่านมานานมากๆแล้วครับทีนี้มาดูสุดท้ายบ้างนะครับก่อนจะจบคลิปนะก็จะเป็นใบอนุญาตนะครับควบคุมโดย FSCA นะครับเป็นองค์กรควบคุมเกี่ยวกับอัตราแลกเปลี่ยนของโลกนะครับเพราะแบบนั้นครับสำหรับใครที่เทรดนะครับก็จะมั่นใจได้นะครับว่าเรื่องความปลอดภัยเนี่ยครับไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าเขาได้รับการควบคุมนะครับโดย FSCA นะครับและด้านล่างสุดนะครับเป็นรางวัลที่ได้รับตลอดการเปิดที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ปี 2014 นะครับจนถึง 2021 นะก็จะได้รับรางวัล หลายรางวัลมากๆครับอันนี้ก็คือคร่าวๆเกี่ยวกับโบรกเกอร์ Weltrade นะครับทีนี้อีกอย่างก่อนจะปิดคลิปนะครับก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมี support ติดต่อง่ายนะครับสามารถโทรไปได้นะครับโทรไปได้แล้วก็ live chat ได้นะมีทางช่องทาง LINE นะครับแล้วก็ช่องทางแชทหน้าเว็บนะครับสามารถติดต่อไปได้แล้วก็โทรไปได้มีหลายช่องทางมากๆครับไม่เหมือนโบรกต่างประเทศบางโบรกนะครับที่จะติดต่อยากนิดนึงนะแต่ Weltrade ติดต่อง่ายมากครับและสำหรับใครที่อยากลงทะเบียนอยากได้โปรโมชั่นหลายๆอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็ มากดลงทะเบียนได้ที่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะ ตรงช่องรหัสพันธมิตรนะครับใส่26840นะครับเป็นรหัสพันธมิตรของผมเองนะ ใครที่ใส่รหัสพันธมิตรของผมนะครับหลายๆคนจะได้ service หลายๆอย่างนะครับข้อแรกเลยคือได้รับโบนัสที่เยอะขึ้นนะครับได้รับโปรโมชั่นแต่พอร์ตคนอื่นจะไม่ได้รับนะครับต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าพอร์ตผมเป็นพอร์ตใหญ่นะครับเป็นพอร์ตใหญ่เลยมีทีมงานของ Weltrade ประเทศไทยผู้จัดการในไทยครับเขามาดูแลส่วนตัวนะครับและทุกครั้งนะครับผมจะได้โปรพิเศษเฉพาะของผมนะและผมสามารถให้คนที่เป็นพันธมิตรกับผมได้นะครับสิ้นปีนี้ครับจะมีโปรที่ผม request เขาไปหลายโปรนะครับเป็นโปรแจกของรางวัลนะ น่าจะออกประมาณช่วงเดือนสิ้นเดือนธันวามกราเนี่ยแหละปล่อยประมาณช่วงคลิปเนี่ยแหละครับเดี๋ยวผมจะส่งให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่ามีโปรอะไรบ้างนะซึ่งการที่ผมมีคนมาคอยดูแลพิเศษแบบตัวต่อตัวครับ คือเวลามีปัญหาเนี่ยผมไม่ต้องทักไปทาง live chat ไงผมสามารถติดต่อไปหาผู้จัดการในไทยส่วนตัวได้เลยเช่นอะเวลาตอนนี้ผม เข้า account ไม่ได้ ผมถอนเงินช้าอะไรเงี้ย ผมสามารถแจ้งไปหาเขาส่วนตัวได้เลย เขาก็จะดูแลแบบ VIP นะพิเศษนะ เพราะว่าพอร์ตเราเป็นระดับ VIP นะครับ ซึ่งถ้าคนต่อในพันธมิตรผมเนี่ย เวลามีปัญหาผมก็จะดูแลทุกคนได้เหมือนที่ผมดูแลตัวเองนะ ผมก็จะส่งเรื่องไปหาเขาได้โดยเฉพาะนะครับ ใครที่เคยต่อผมอยู่แล้วก็น่าจะรู้อยู่แล้วครับว่าเวลามีปัญหาผมจัดการให้ขนาดไหนนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะครับ คุณจะได้สิทธิพิเศษมากกว่าคุณสมัครเองนะครับ แล้วก็จะมีการดูแลที่พิเศษยิ่งขึ้นนะครับ หลาย ๆ อย่างนะครับสำหรับคนที่สมัครก็ใส่เลขนี้ในช่องนี้ได้เลยนะครับ และสุดท้ายที่ผมจะมาเปิดเผยตอนนี้นะ ก็คือ EA Mr. Robot ที่ผมพัฒนาอยู่ครับ ใครที่ต่อผมอยู่นะ คุณจะมีสิทธิ์ได้ใช้ Mr. Robot ด้วยนะครับ ที่ผมพัฒนาอยู่ตอนนี้นะครับ หลาย ๆ คนก็น่าจะเห็นผลงานกันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกรายละเอียดอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ผมคิดว่ามันสมควรจะให้คนอื่นได้ใช้แล้วนะ และสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบสั้น ๆ เท่านี้แล้วกันนะ ผมมาพูดรายละเอียดที่จำเป็นให้ทุกคนก่อนจะเริ่มเข้าสู่บทเรียนจริง ๆ ใน EP หน้านะครับสำหรับใครที่ต้องการจะย้ายโบรกและไม่รู้ว่าโบรกไหนดีหรือว่าไม่ดีนะครับ ก็ลองมาฟังคลิปนี้ดูนะครับ ผมไม่ได้เชียร์ให้สมัครหรืออะไรนะ คือถ้าคุณพอใจคุณก็ย้ายมาได้ครับ แต่คุณไม่ชอบก็ไม่ต้องย้ายนะครับ เพราะผมเชื่อว่าผมเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวผมเองอยู่แล้ว แล้วผมก็พยายามจะบอกทุกคนนะ ถ้าคุณคิดว่ามันดีคุณก็ลองดูครับ ลองสมัครดูนะ สุดท้ายนะครับ ก่อนจะสมัครอย่าสมัครผ่าน Facebook Google หรือว่า Line นะครับ อย่าเอาง่ายนะครับ อย่าเอาง่ายนะ ให้ใส่อีเมลสมัครเท่านั้นนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเวลาที่มันมีปัญหา Facebook คุณโดนแฮ็ก Google คุณโดนแฮ็ก หรือว่าโทรศัพท์คุณโดนแฮ็ก หรือหายไปอะไรก็ตามอ่ะ คุณจะเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องเชื่อมกับพวกนี้เข้าถูกไหมแต่ถ้าคุณสมัครผ่านอีเมลครับ คุณสามารถกดขอรหัสและเข้าได้ทุกที่เหมือนเดิมนะครับ เพราะงั้นเชื่อผมครับ อย่าเอาง่ายสมัครผ่านพวกนี้นะ เพราะว่ามันจะไม่ปลอดภัยเท่าเราสมัครผ่านอีเมลของเราเองนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ลากันไปเท่านี้ครับ พบกันใหม่ใน EP หน้าครับ EP ที่ 3 ครับ